สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับร้านมิวกะแม็กทอยครับผมผมช่างมันนะครับ จากร้านมิวกะแม็กทอยครับ เดี๋ยวรูปร่างรูปร่างหรือว่าหน้าค่าตาขออนุญาตไปตัดผมก่อนเนาะมันค่อยหล่อตอนนี้ยังไม่ได้ตัด
ใคร
ยังไม่พอไง ยังไม่โผล่หัว ขออนุญาตโผล่แค่ตัวโดรนกับหน้าโต๊ะก่อนนะครับ
เอ้ยแม็กว่าตรงนี้ก็เฟี้ยวดี
เอาเหรอทรงนี้ก็เฟี้ยวโอเค
เออมันดูเซอร์ๆดีเฟี้ยวเฟี้ยว
อืมเฟี้ยวเฟี้ยวด้วยอ่ะโอเค วันนี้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 นะครับ วันนี้ก็คือจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ผมแค่อยากจะมาแนะนำวิธีการต่อเจ้าตัว รีพีทเตอร์ นะครับ ที่ใช้กับตัวโดรน แปดแปดหนึ่งหนึ่ง Pro นะครับ หรือว่าโดรนรุ่นอื่นๆนะครับ ผมว่าหลายๆท่านต่อโดรนรุ่นนี้นะครับ หรือว่าตัวต่อโดรน Wi-Fi ใช้มันก็จะ ผมว่าตัวนี้ก็ก็ถือว่าใช้ได้นะ ตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ที่ผมไปลองเล่นดูนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่สามารถเอาคลิปเอาวิดีโอมาให้ดูกันได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะครับ ไปไปไปได้ดีอยู่เหมือนกัน แต่คราวนี้ผมจะมาบอกวิธีการต่อให้นะครับ ว่าต่อยังไงต่อแบบไหนสำหรับเจ้าตัว รีพีทเตอร์ ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้มีข้อดีคือ บอร์ดของเขานะครับ บอร์ดหลักนะของเขามันรับไฟอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็คือ Input เข้ามาก็คือไฟ สองร้อยยี่สิบ นั่นแหละ แล้วมันก็มีชุดหม้อแปลงนะครับ แปลงเข้าไปแล้วจ่ายออกเป็น สิบสอง โวลต์เข้ามาหากับบอร์ดตัว รีพีทเตอร์ ตัวนี้นะครับ อันนี้เอาเอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ก็เป็น พี ที Link นะครับ ใช่ไหม พี ที Link แหละ ถูกละ เป็น PixLink นะครับ เป็น PixLink พี ไอ เอ็กซ์ Link นะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ ก็มีขายตาม Lazada ชั่วทั่วทั่วไปนะครับ ที่ผมเห็นอยู่ก็คือตามตาม Lazada นะครับ มันก็จะมีสองแบบนะ ก็จะมีสองเสาสองเสาก็จะมีแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็จะมีแบบสี่เสาก็จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็เป็น ห้าจุดแปด จี นะครับ หรือว่า ห้าจี ของเรานะครับ โดรนพวกนี้มันจะปล่อยสัญญาณออกมา ห้าจี เนาะ ผมก็เลยเลือกใช้ตัวที่เป็นทั้งสอง สองแบบนะครับ ทั้งสอง สองย่านนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องเลย ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อนะ เอาช้าๆไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกัน ผมว่าทุกท่าน ทุกท่านที่บินอยู่ก็อยากจะได้สัญญาณภาพที่เสถียรถูกไหมฮะ ทุกท่านที่เล่นอยู่ก็อยากจะได้สัญญาณภาพที่มันตอบโจทย์ได้ดีเนาะ แต่พอพอเราบินบินไประหว่างเจ้าตัวโดรนกับโทรศัพท์มือถือมันส่งสัญญาณหากันเป็นระบบ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้พอเวลาเราไปบินในพื้นที่โล่งๆ หรือว่าในพื้นที่ที่มันเริ่มไม่นี่หน่อยประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตร มันก็เริ่มมีอาการแล้วว่าหลุดนะครับ หลุดแล้วก็ค้าง อันนี้คือที่ที่เจอเนาะที่เจอบางจุดบางที่เล่น หกสิบ เมตร แปดสิบ เมตร ก็เริ่มมีอาการนะครับ เนื่องจากว่า พื้นที่ตรงนั้นอาจจะมีคลื่นตัวอื่นแทรกเขาอยู่นะครับหรือสัญญาณทำให้สัญญาณคลื่น Wi-Fi ระหว่างตัวโดรนกับโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันส่งถึงกันได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อย่างลำนี้วันนี้ผมก็จะมา แนะนำการ ติดตั้งนะครับ ชุด รีพีทเตอร์ ตัวนี้นะครับเพื่อจับสัญญาณ Wi-Fi กับโดรนรุ่นนี้นะครับแล้วก็ใช้กับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเอาตั้งแต่ step แรกนะสิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก็คือหนึ่งโดรนที่เราเล่นกันอยู่ทั่วไปสองโทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือเป็น iOS ก็ได้สามก็คือตัว รีพีทเตอร์ นะครับ รีพีทเตอร์ ก็หาซื้อตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องอ่านี่ คือใน Lazada มันก็มีนะครับมันก็มีเหมือนกันแต่คราวนี้ก็ลองเลือกเลือกดูเนาะว่าท่านไหนจะใช้รุ่นไหนยังไงนะครับสามารถเลือกดูนะครับถ้าอยากได้ตัวที่มันมีชุดเขาเรียกว่ามีชุดแปลงชุดอะแดปเตอร์ก็ว่าว่ากันออกไปอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างอย่างตัวนี้มันก็สามารถแปลงใส่เป็นแบตตัวเล็กๆได้อย่างตัวนี้ก็ผมก็แปลงใส่แบตตัวเล็กๆเพื่อที่มันง่ายต่อการพกพาเนาะต่อเข้าเรื่อง เปิดโดรนก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เปิดตัว รีพีทเตอร์ นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าผมใช้ปลั๊กเสียบเอานะครับเนื่องจากว่าถึงเวลาก็ถอดออกมาชาร์จนะครับ คราวนี้ก็เอาโทรศัพท์มือถือของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS นะครับเข้าไปที่ตั้งค่าค้นหาสัญญาณ Wi-Fi เหมือนกับที่เราจะต่อใช้งานกับโดรนทั่วไปนะครับ ชึบ สองตัวนี้นะครับเหมือนเราเตอร์หนึ่งตัวนะครับปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็น ถ้าอย่างเจ้าตัว Lula ห้าจี มองเห็นกับผมนะ Lula ห้าจี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของโดรนนะครับก็ลำนี้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อนไปเนี่ยตอนนี้เราก็จะเห็นตัวเห็นไหมครับ PicLink นะครับ สองจุดสี่ จี อันนี้ก็คือของตัว Repeater ตัวนี้นะครับมันจะมีทั้งสองโหมดนะมีทั้ง ห้าจี แล้วก็ สองจุดสี่ นะครับ เราสามารถต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นต่อห้าหรือต่อ สองจุดสี่ ก็ได้เห็นไหมครับตัวนี้ก็เป็น ห้าจุดแปด จี นะครับผมลองจิ้ม ห้าจุดแปด ดู คราวนี้พอเราจิ้มเข้าไปมันก็บอกรหัสนะครับให้เราใส่รหัสผ่าน อุปกรณ์พวกนี้เขาจะมีรหัสอยู่ที่ ข้างหลังของเขานะครับ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างตัวนี้ password ก็ password ของเขานะก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับตรงนี้นะมันจะมีแถวที่สองนะครับแถวที่สอง ก็ใส่เข้าไปเลยใส่ตัวเลขเข้าไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค กดเข้าร่วมนะครับ กดเข้าร่วม แล้วก็ รอเพื่อต่อสัญญาณ Wi-Fi เจ้าตัว PicLink ตัวนี้นะครับ ต่อเสร็จปุ๊บ ตอนนี้เราต่อแล้ว เราได้สัญญาณ Wi-Fi ของเขา ตอนนี้คือจับคู่กันแล้วระหว่างโทรศัพท์กับตัว repeater ที่เราจะใช้งานนะครับ คราวนี้เราก็ไปหาเบราว์เซอร์นะครับ ที่มันเป็น อ่าเบราว์เซอร์ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่าอะไรก็ได้นะครับอ่าคลิกไปที่ถ้าเป็น iOS ก็จะเป็น Safari ผมคลิกเข้าไปที่ Safari เดี๋ยวผม double click ออกไปก่อนเพราะเมื่อกี้ผมลองนั่นเข้าไป ชุบอ่ะคลิกเข้าไป Safari เนี่ย Safari มันก็จะให้เราคีย์นะครับ ป้อนนะครับ ตรงนี้เลย ตัวเลขมันก็จะอยู่ข้างหลังของเจ้าตัวอ่า repeater รุ่นนี้นะครับ ถ้าอย่างตัวนี้มันก็เป็นตัวเลขของ เบราว์เซอร์ Wi-Fi นะครับ ก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ลองจิ้มเข้าไป หนึ่ง เก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดเจ็ดจุดหนึ่ง โอเค ไปค้นหา พอคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้เลยนะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ของยี่ห้อนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อมันก็จะมีคู่มือมานะ ให้เราดูคู่มือตามนะครับ ว่าเขาให้เราคลิกตรงไหน คราวนี้ password นะครับ ตัวนี้มันก็จะบอกว่าคำว่า password ของเขา เราก็จะเห็นอยู่ข้างๆ ตรงนี้ password มันก็เป็นคำว่า admin นะครับ admin เราก็คีย์เข้าไปเลย ภาษาอังกฤษนะครับ A D M I N admin นะครับ แล้วก็ กด login เข้าไป พอกด login เข้าไปเขาก็ถามว่าเราจะต่ออะไร ต่อแอปหรือว่าต่อ repeater ตัวนี้คือ repeater ถูกไหมครับ กด repeater ปุ๊บ พอกด repeater เสร็จปุ๊บ จะให้มันเป็น repeater ใช่ไหมครับ repeater นะ ตอนนี้ตัวนี้จะทำหน้าที่สแกนหาสัญญาณ Wi-Fi ที่อยู่รอบตัวเขานะครับ ซึ่งที่เราจะได้ตอนนี้ก็คือเราอยากจะได้สัญญาณ Lula ห้าจี ของเจ้าตัวโดรนลำนี้นะครับ มันอยู่ใกล้ๆกันตอนนี้นะ เอาทีละ step นะ ตอนนี้คือ การ search หา นี่จะมองเห็นนะครับ พอ search หาเสร็จปุ๊บ พอมันอยู่ใกล้สุดสังเกตว่ามันจะมี Lula ห้าจี เห็นไหมครับ ตัวบนสุดเลย ปุ๊บ อ่า ตัวบนสุดนะครับ Lula ห้าจี ก็คือเป็น Wi-Fi ของตัวโดรนลำนี้นะครับ เราก็ select เข้าไป กดปุ๊บ นี่ พอมันต่อต่อมันจะบอกชื่อเลยนะครับ ว่ามันชื่อใช่หรือไม่ใช่อย่างเงี้ย นะส่วนเอาง่ายๆ ชื่อบนนะครับ เป็นชื่อ main หลักของ อ่า Wi-Fi ที่เราเจอคือตัวนี้นะครับ สองชื่อล่างก็คือเป็น สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้าจุดแปด จี เป็นตัวที่เจ้าตัว repeater แปลงสัญญาณ Wi-Fi จากตัวนี้นะครับ มาใช้แทนเป็นตัวนี้นะครับ มันก็ยังเป็นชื่อเดิมอยู่แต่มีแถมท้ายด้วย สองจุดสี่ เอ เอ็กซ์ ที อะไรประมาณนี้นะ มองเห็นกับผมนะ เราก็กด apply เข้าไปปุ๊บ ตอนนี้ เขาจะทำการสแกนและติดตั้งนะครับ ติดตั้งก็คือ repeater ตัวนี้จะทำงาน เชื่อมต่อกับเจ้าตัว บอร์ด Wi-Fi ของโดรนโดยอัตโนมัติอ่ะตอนนี้คือเรารอนะรอให้เขาแบบติดตั้งให้มันจบนะครับ จะมองเห็นแถบติดตั้งมองเห็นครับผมนะช้าๆไปด้วยกัน นะครับไม่ต้องรีบใครสงสัยตรงไหนก็สามารถ แอดไลน์ผมเข้ามาแล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะครับการการต่อ เกี่ยวกับ รีพีทเตอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้าผมทำแบบ คือตอนนั้นเรา เราไม่เคยทำ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือไม่ได้จริงนะครับเราไม่เคยทำเราก็เลยทำแบบเหมือนกับคลิปก่อนหน้าเนาะก็คือเป็นตะกุกตะกักนิดนึงแต่คลิปนี้ผมว่าน่าจะดูฟังแล้วเข้าใจง่ายขึ้นนะครับเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็ทำตามได้ทีละ step เลยนะครับ เพียงแค่ถ้าจะซื้อรุ่นนี้ก็ให้ดูคู่มือว่า รหัสของเขาคืออะไร password คือตัวไหนนะครับแต่ส่วนมาก password มันก็เป็นตัวเดียวกันเกือบทั้งหมดเนาะ นะไปเรื่อยๆนะ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละ นะครับ เราจะมองเห็นว่าชื่อมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนออกเป็นสองชื่อนะครับจะเปลี่ยนออกเป็นสองชื่อนะ ถ้าเป็นชื่อของโดรนนะครับก็เป็นตัวข้างบนนะครับก็คือชื่อเต็มของเขาส่วนเป็นชื่อของ รีพีทเตอร์ ตัวนี้มันก็จะมีแถมท้ายข้างล่างนะครับ สองจุดสี่ G E X T เดี๋ยวนะปึ๊บปึ๊บ After recording เดี๋ยว success เรียบร้อยโอเคต่อแล้วนะครับตอนนี้เราต่อแล้วนะ มา ตอนนี้ รีพีทเตอร์ ตัวนี้ มันรับสัญญาณ จากเจ้าตัว ตัวตัวบอร์ด Wi-Fi ตัวนี้แล้วเรียบร้อยคราวนี้เราจะ มาใช้งาน ใช้งานนะ ไปที่ Wi-Fi ค้นหาสัญญาณ Wi-Fi ปึ๊บ เพื่อนๆจะมองเห็นนะครับทุกท่านจะมองเห็นว่าข้างบนนี้คือบอร์ด Wi-Fi ของตัวโดรนนะครับก็คือไม่มีข้างหลังเห็นไหมจะเป็น สามหนึ่งเจ็ดเจ็ด เอฟ ดี ไม่มีข้างหลังนะครับส่วนข้างล่าง เห็นไหม มันก็จะมีทั้ง สองจุดสี่ นะครับแล้วก็มี ห้าจุดแปด นะครับผมจะลองคลิกใช้ ห้าจุดแปด ตอนนี้นะโทรศัพท์ผมจะลิงก์กับเจ้าตัว รีพีทเตอร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ โดย รีพีทเตอร์ มันก็ต่อกับตัวนี้เรียบร้อยตอนนี้ผมต่อ ห้าจุดแปด เสร็จนะครับ คราวนี้เราก็จะไปที่แอป <coughs> ที่เราโหลดมาก็คือแอปของตัวนี้ Start มองเห็นผมนะ อันนี้คือการใช้งานนะครับ ใช้งานเลย สั่งกล้องก้มเงยผ่าน เห็นไหม เราจะมองเห็นว่ามันจะเสถียรมากขึ้นนะครับ โอเค อันนี้คือ ปึ๊บ เข้าไปที่ เดี๋ยว รีพีทเตอร์ ตัวนี้ผมจะส่งให้ทางเจ้าของโดรนนะครับลำนี้ไปทดสอบใช้งานนะครับ เนื่องจากว่าตัวผมเองตอนนี้ไม่มีเวลาออกไปบินนะครับ ผมอยากจะทดสอบเจ้าตัว รีพีทเตอร์ ตัวนี้กับบอร์ด Wi-Fi รุ่นนี้นะครับของเจ้าตัว Aviator ตัวใหม่ตัวนี้ที่เป็นคลื่นที่เป็นที่เป็น สี่ เค ตัวนี้นะครับ ที่เราใช้แอป ดับเบิลยู แอล Pro ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปพร้อมกัน เดี๋ยวให้พี่เขาลองลองบินดู แล้วเดี๋ยวให้พี่เขารายงานมาว่าเออบินแล้วมันมีอาการแบบไหนยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกที เนี่ยสัญญาณภาพก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เลย จึ๊บ ปึ๊บ ชึบ โอเค เดี๋ยวไปลองดูนะครับ เดี๋ยวพี่เขาไปลองบินดู โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เดี๋ยวรอรายงานผล โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือวิธีต่อนะ วิธีต่อใช้งานนะครับ เราจะมองเห็นว่าไฟมันก็จะพริบนะครับ เห็นไหมไฟก็จะพริบตึ๊ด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 แต่คราวนี้แบตเตอรี่ผมไม่แน่ใจแบตเตอรี่จะอ่อนหรือเปล่านะ เนื่องจากว่ามันอยู่ในกล่องนานแล้ว มันไม่ได้ออกไปบินเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องเช็คเช็คไฟเขาก่อนว่าไฟเขามีอยู่เท่าไหร่ แต่พวกนี้พอเวลาใช้งานไปนะครับ บอร์ดมันจะร้อนมากนะครับ จะเหมือนโทรศัพท์มือถือเรานะครับ บอร์ดมันจะร้อนนะครับ ถ้าใครใช้โทรศัพท์ต่อนี่ก็จะร้อน ปกติเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ